สวัสดีครับ พบกับพ่อค้าหมูอีกแล้วนะจ๊ะนะ วันนี้พ่อค้าหมูได้นี้มาครับ นี่นะฮะ สาหร่ายนะฮะ สาหร่ายอบแห้งนะ สาหร่ายวากาเมะนะฮะ พ่อค้าสั่งมาหนึ่งโลนะโอ้โหเยอะมากนะครับนะ นี่นะครับ พ่อค้าแกะแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ นี่นะพ่อค้าก็แช่น้ำมาได้สักพักแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ เออเริ่มจะอ่อนตัวแล้วพองตัวขึ้นมาแล้วนะฮะสไลด์ นี่นะครับ <coughs> เมนูเรานะครับ เอาพริกนะฮะกระเทียมนะฮะมาโขลกเข้ากันนะฮะแล้วก็มีเนื้อหมูหน่อยนะฮะ ตั้งกระทะร้อนนะครับนะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับนี่นะ ผัดให้มันหอมๆเข้ากันก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูนะครับนะนี่นะครับ เนื้อหมูที่พ่อค้าใช้จะเป็นเนื้อเออเขาเรียกว่าข้อตับเลยนะฮะนะ ท้ายตับนะครับนะมันจะมีความเหนียวกรุบๆหน่อยนะครับนะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับนี่นะฮะ ผัดให้กระเทียมแล้วก็พริกมันหอมนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงไปนะ อานออานออานอใส่อานอไปหน่อย <laughs> นะฮะ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำนะครับ พอผัดเข้าที่ก็ใส่น้ำไปนะฮะนะ นี่นะฮะ ใส่น้ำนะครับ พ่อค้าใส่ไปประมาณเอ่อเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะฮะ นะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะ ใครชอบรสจัดก็ใส่พริกได้นะใครไม่ใครไม่ชอบรสจัดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะฮะนะแล้วก็ตามด้วยนี่นะฮะสาหร่ายนะเราแช่น้ำไว้นะฮะนะ นี่นะฮะ กดกดกดให้มันจมหน่อยนะฮะสาหร่ายมันเยอะหน่อยนะฮะเพราะใครชอบกินนะแล้วก็ปิดฝานะ แล้วก็ปิดฝานะครับทิ้งไว้นะครับนะ นี่นะฮะจนกว่ามันเดือดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็น่าจะเดือดได้ที่ละนะ เดี๋ยวพ่อค้าคนดูก่อนนะฮะนะอ่อนแล้วฮะตัวนิ่มหน่อยนะ ปิดไว้อีกนิดนึงนะฮะรออีกนิดนึงนะฮะ อ่าอันนี้ได้ที่แล้วนะครับสุกได้ที่ละพ่อค้าก็ใส่ไข่ไปสองฟองนะครับนะเคาะไข่ใส่เลยนะครับนะนี่นะ ใครชอบไข่ก็ใส่หลายๆฟองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนะ นะนี่พ่อค้าใส่ให้เป็นนะ พอได้ได้กินไข่หน่อยนะพอเป็นพิธีนะฮะ <laughs> นะนะ นะฮะไข่ก็ลูกเล็กๆนะฮะลูกข้าวหำ <laughs> นะฮะใส่ไข่เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวก็ได้นะฮะนี่นะฮะพอได้แล้วนะตักใส่ถ้วยนะครับอืม ท้องร้องจอกๆเลยนะจ๊ะนะ นี่นะฮะ อื้อหือได้เยอะมากเลยนะฮะเต็มกระทะเลยนะฮะ อันนี้พ่อค้าสั่งมาหนึ่งกิโลกรัมนะครับนะ อืมพ่อค้าแบ่งมาแค่นิดเดียวแช่มันฟูนะฮะนะ นะฮะจากนั้นเราก็โรยนะฮะนี่ต้นหอมผักชีหน่อยนะฮะนะอืม แล้วก็ใบตั้งโอหน่อยนะได้ความหอมแซ่บๆนะครับนะเรามากินกันนะ
อ่า ร้อน อ่า แผ่นเริ่มเลย อืม โอ้โห